สวัสดีครับนักเรียน ในหัวข้อก่อนหน้านี้ เราได้เรียนรู้ถึงกฎการอนุรักษ์พลังงานมาแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในบทเรียนต่อไปนี้ เราจะไปดูกันต่อไปว่าเราสามารถนำเอากฎการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งเราได้เรียนไปแล้ว มาประยุกต์ใช้ในการคำนวณปริมาณพลังงานต่างๆ และใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง เราตามไปดูกันดีกว่าครับ ในปัจจุบันนี้เรามีการอนุรักษ์พลังงานในชีวิตประจำวันอย่างมากมาย รวมถึงมีวิธีการแปลงพลังงานจากพลังงานศักย์ในรูปแบบต่างๆ ไปเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้ในการแปลงไปเป็นพลังงานกล และพลังงานในรูปแบบอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นเราลองมาดูตัวอย่างการใช้งานการทดลองอย่างง่ายๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนที่ของวัตถุบนรางวงกลมในแนวดิ่งกันครับ จากภาพเราลองมาพิจารณาการเคลื่อนที่ของรถไฟเหาะตีลังกาที่อยู่ในราง โดยเริ่มจากจุดหยุดนิ่งที่ตำแหน่ง A ในภาพนี้ และค่อยๆวิ่งลงมาตามราง สู่รางโค้งเพื่อตีลังกาตามภาพนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุด A ซึ่งรถไฟอยู่นิ่ง เราจะพบว่ารถไฟเคลื่อนที่ลงมาตามราง ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก โดยถ้าให้ไม่มีการสูญเสียพลังงาน เนื่องจากแรงต้านอากาศและแรงเสียดทาน เราจะพบว่าที่จุดเริ่มต้น A นี้ พลังงานรวมของระบบมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์นั่นเอง และพลังงานจลน์นั้นมีค่าเป็นศูนย์ เนื่องจากรถไฟยังไม่เคลื่อนที่ ตอนนี้เราลองปล่อยรถไฟให้เคลื่อนที่ลงมาตามราง แล้วลองสังเกตดูว่าเมื่อรถไฟค่อยๆเคลื่อนที่ต่ำลง พลังงานศักย์ของวัตถุจะค่อยๆลดลง แต่รถไฟจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็คือมีพลังงานจลน์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง และถ้าหาก เราให้ที่จุดต่ำสุดของรางเป็นระดับอ้างอิง ที่จุดต่ำสุดของรางนี้ รถไฟของเราจะมีพลังงานจลน์เท่ากับพลังงานศักย์ของวัตถุ ขณะก่อนเริ่มปล่อยที่ความสูง h และเท่ากับพลังงานรวมทั้งหมดของระบบด้วย เมื่อรถไฟเคลื่อนที่เลยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และเริ่มเคลื่อนที่เข้าสู่รางช่วงวงกลมนี้ เราจะพบว่าความเร็วของมวลจะมีค่าลดลงเรื่อยๆครับ โดยความเร็วที่ลดลงนี้ก็จะส่งผลให้พลังงานจลน์ลดลงนั่นเอง และแปลงรูปกลับไปเป็นพลังงานศักย์ครับ ซึ่งนั่นคือถ้าเราพิจารณาพลังงานรวมณจุดใดๆในการเคลื่อนที่นี้จะเท่ากันเสมอ และถ้าหากพิจารณาว่าระบบนี้ไม่มีการสูญเสียพลังงาน และเราสามารถสร้างรางช่วงโค้งนี้ให้มีความสูงย้อนกลับไปเท่ากับตำแหน่งเริ่มต้นได้ ซึ่งรถไฟนี้ก็น่าจะสามารถเคลื่อนที่ย้อนกลับไปได้สูงเท่าตำแหน่งเดิมนั่นเอง ทีนี้เราลองมาพิจารณาสมการพลังงานตามที่เราได้เคยเห็นมาแล้วในบทเรียนก่อนหน้านี้ โดยยึดหลักที่ว่าไม่มีการสูญเสียพลังงานให้กับแรงเสียดทาน เราอาจจะได้ว่าพลังงานกลรวมที่จุดใดๆสองจุดจะมีค่าเท่ากันเสมอ เช่น ถ้าเราเลือกจุดสองจุดใดๆ คือจุดที่หนึ่ง และจุดที่สอง เราจะได้สมการตามนี้ครับ หนึ่งส่วนสอง m v หนึ่งกำลังสองบวก m g h หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง m v สองกำลังสอง บวกด้วย m g h สอง และถ้าหากเราลองย้อนมาดูตัวอย่างรถไฟตีลังกากันครับ ว่าถ้าเราเลือกพิจารณาที่จุด A ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุด และรถไฟเริ่มจากหยุดนิ่ง และเปรียบเทียบพลังงานกับจุดที่รถไฟวิ่งลงมาถึงตำแหน่งล่างสุดของราง เราจะได้สมการ หนึ่งส่วนสอง m v a กำลังสอง บวกด้วย m g h a เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง m v b กำลังสอง บวก m g h b โดย V A เท่ากับศูนย์และ H B เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจะได้สมการ m g h a เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง m v b กำลังสองนั่นเอง ซึ่งก็คือพลังงานจลน์ที่จุดนี้นั้นจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ที่จุดเริ่มต้นด้วย ดังนั้นเราสามารถบอกต่อไปได้อีกว่าจุดนี้นั้นเป็นจุดที่มีความเร็วมากที่สุดนั่นเอง และถ้าลองพิจารณาเมื่อรถไฟวิ่งไปถึงจุด C เราจะได้ว่าที่จุดนี้นั้นรถไฟอยู่สูงจากระดับอ้างอิง เอช ซี และมีความเร็วเท่ากับ วี ซี เราจึงได้สมการจากกฎการอนุรักษ์พลังงานกลที่จุด C เปรียบเทียบกับจุดเริ่มต้น A คือ เอ็ม จี เอช เอ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง M วี ซี ยกกำลังสอง บวกด้วย เอ็ม จี เอช ซี หลังจากผ่านจุด C ไปแล้ว รถไฟ ก็จะขึ้นสู่จุดสูงสุดที่ตีลังกา ซึ่งก็คือจุด D ในรูปนี้นั่นเอง โดยที่รถไฟ จะมีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์เช่นเดียวกับในจุด C และแน่นอนว่าที่จุดนี้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่รถไฟจะต้องมีความเร็วมากพอที่จะทำให้รถไฟวิ่งต่อไปได้ ซึ่งถ้าหากพิจารณาพลังงานศักย์ ซึ่งมีค่าที่ถูกกำหนดโดยความสูงของจุดเริ่มต้นแล้วนั้นย่อมหมายความว่า พลังงานที่จุดเริ่มต้นนั้นจะต้องมีค่าสูงเพียงพอที่จะทำให้รถไฟวิ่งผ่านจุดที่ตีลังกานี้ไปได้นั่นเอง และเพื่อให้ทุกคนได้ทดลองทำความเข้าใจในการประยุกต์ใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานกลในเรื่องนี้ลองไปดูตัวอย่างนี้กันครับ สมมุติว่าผมมีรางรถไฟเหาะตีลังกาที่มีปริมาณต่างๆดังนี้นะครับลองดูว่าทุกคนสามารถหาคำตอบได้ไหมครับว่าที่จุดต่างๆนี้ค่าพลังงานจลน์และพลังงานศักย์มีค่าเป็นเท่าใดกันบ้าง แน่นอนครับว่าเหล่านี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ใช้ในการออกแบบรถไฟเหาะตีลังกา ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานในระบบมวลติดสปริงดูบ้างครับ สำหรับระบบมวลติดสปริงนี้ พลังงานของระบบจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมาระหว่างพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงเมื่อสปริงมีการยืดและหด และพลังงานจลน์ของสปริง เมื่อมีการกระทำกับมวลให้เกิดการเคลื่อนที่ นั่นคือพลังงานกลรวมของระบบนั้นณตำแหน่งใดๆก็ตามจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงณตำแหน่งที่มีการกระจัดสูงที่สุดนั่นเองครับ โดยเราอาจเขียนสมการอนุรักษ์พลังงานกลของระบบนี้ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง บวกด้วย หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสอง เมื่อ m เป็นมวล v เป็นความเร็วณจุดใดๆของมวล x เป็นระยะกระจัดที่ตำแหน่งใดๆที่เราพิจารณา และ a คือการกระจัดสูงสุดหรืออำพลของการเคลื่อนที่ ในบทเรียนตอนที่แล้วเราได้เห็นถึงการอธิบายการเปลี่ยนแปลงของปริมาณต่างๆระหว่างการเคลื่อนที่ไปมาของมวลติดสปริงนี้มาแล้วโดยละเอียด ดังนั้นในบทเรียนนี้จึงขอกล่าวถึงเฉพาะการเปลี่ยนแปลงพลังงานระหว่างพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ในระบบ กราฟความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงพลังงานไปมาระหว่างพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงและพลังงานจลน์นี้ แสดงให้เห็นว่าพลังงานทั้งสองมีการเปลี่ยนแปลงไปมาโดยที่ผลรวมจะมีค่าคงที่เสมอ และที่จุดปลายทั้งสองข้างของการแกว่งนี้ จะมีพลังงานจลน์เป็นศูนย์ ทำให้พลังงานศักย์ยืดหยุ่นมีค่าสูงที่สุดที่ตำแหน่ง A นี้ และที่จุดสมดุลนั้นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นจะมีค่าเป็นศูนย์เพราะสปริงไม่ยืดและไม่หด แต่มวลจะมีความเร็วสูงสุด ซึ่งทำให้พลังงานจลน์มีค่าสูงที่สุดด้วยเช่นกันครับ และจากสมการความสัมพันธ์พลังงาน หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง บวก หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เค เอ กำลังสอง เราสามารถจัดรูปสมการใหม่เพื่อหาปริมาณทางฟิสิกส์ที่เราสนใจได้มากมายเช่น ความเร็วที่ตำแหน่งต่างๆซึ่งเราอาจจะพบว่า ถ้าต้องการให้ความเร็วมีค่ามากนั้นเราอาจจะต้องเริ่มต้นการแกว่งด้วยการกดสปริงให้มีระยะหดสูงที่สุดหรือระยะ A มากๆนั่นเองนอกจากมวลติดสปริงแล้วนั้นเรายังอาจจะนึกต่อไปอีกว่าการตกของวัตถุภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลก ก็จัดเป็นการใช้งานกฎการอนุรักษ์พลังงานกลและมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเช่นเดียวกันครับ จากภาพนี้ถ้าให้วัตถุเริ่มตกจากจุดหยุดนิ่งที่ตำแหน่ง A ซึ่งสูงจากพื้นเป็นระยะ h จะเห็นว่าที่จุด A นี้ พลังงานทั้งหมดของวัตถุจะเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง เท่ากับ เอ็ม จี เอช และมีพลังงานจลน์เป็นศูนย์เนื่องจากวัตถุยังไม่มีความเร็วดังนั้น พลังงานรวมของระบบก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ความสูง h ต่อมาเมื่อเริ่มปล่อยวัตถุให้ตกลงมาเป็นระยะทาง x มาถึงตำแหน่ง B เราจะพบว่าที่จุดนี้นั้น วัตถุจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น วี บี และอยู่สูงจากพื้นที่เป็นระดับอ้างอิงคือ h ลบ x ดังนั้นพลังงานรวมของวัตถุณตำแหน่งนี้คือ หนึ่งส่วนสอง m วี บี กำลังสองบวกด้วย mg คูณกับ h ลบ x โดยถ้าไม่คิดว่ามีการสูญเสียพลังงาน พลังงานรวมของวัตถุณตำแหน่งนี้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับพลังงานรวมของระบบตอนเริ่มต้นปล่อยวัตถุด้วย เมื่อวัตถุตกลงมาเรื่อยๆ พลังงานจลน์ของระบบก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการตกภายใต้สนามโน้มถ่วงนี้มีความเร่งเท่ากับ G กระทำกับวัตถุอยู่ตลอดเวลา ทำให้วัตถุที่ตกนี้มีความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และพลังงานจลน์ จะมีค่าสูงที่สุด เมื่อวัตถุมีความเร็วสูงที่สุด ซึ่งก็คือณตำแหน่งก่อนจะกระทบพื้น หรือที่จุด C นั่นเอง โดยที่จุดนี้พลังงานทั้งหมดของวัตถุก็คือพลังงานจลน์ เนื่องจากเป็นจุดที่พลังงานศักย์โน้มถ่วง เปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมด และพลังงานจลน์จะมีค่า หนึ่งส่วนสอง m v c กำลังสอง ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าในบทเรียนนี้เราได้เห็นตัวอย่างการแปลงพลังงานในระบบต่างๆมากมาย โดยหลักการที่สำคัญที่เราใช้ คือการที่พลังงานรวมของระบบจะมีค่าคงที่เสมอ และเท่ากับพลังงานรวมของระบบตอนเริ่มต้น และในระหว่างที่มีการเคลื่อนที่ของมวลหรือวัตถุ ในระบบนั้นพลังงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยพลังงานจลน์จะมีค่ามากขึ้นตามความเร็วของวัตถุนั่นเอง เราสามารถใช้ประโยชน์จากการแปลงพลังงานนี้ในการออกแบบเครื่องเล่นและการใช้งานต่างๆมากมาย รวมทั้งใช้ประโยชน์ในการหาปริมาณอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ด้วย นอกจากนั้นแล้วเราจะได้เห็นในบทเรียนต่อๆไปว่าการใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานและการแปลงพลังงานนั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการแก้ปัญหาทางฟิสิกส์ โดยเฉพาะในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ดังนั้นขอให้ผู้เรียนพยายามทำความเข้าใจในหลักการแปลงพลังงานและทำความคุ้นเคยกับเทคนิคการคิดในกรณีต่างๆกันครับ